สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง
เห็นปล่อยเพลงสนุกสนุกหน้าโซเชียลหน้าเวทีดู happy แต่ใครจะรู้ว่าลูกทุ่งสาวเสียงดี อย่างหญิงลี ศรีจุมพลก็โดนกระแสดราม่าทำเอานอยเหมือนกันค่ะ
ก็มีคำว่าดูถูกคนดูอะไรดูถูกแฟนเพลงอะไรเงี้ยหญิงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น หญิงให้เกียรติแฟนเพลงมาก ไปที่ไหนหญิงก็ใส่ชุดหรูหรา แพงทำทรงผมตื่นทำสองชั่วโมง หญิงให้เกียรติประชาชนคนดูมากๆแต่เขาพูดอย่างนั้นอ่ะคือเขาอ่ะ กำลังดูถูกอาชีพของคนอื่นเขาไม่ให้เกียรติตัวของเขาเองซึ่งเราก็บอกว่าวันหนึ่งลูกของคุณจะร้องคุณลูกคุณจะเต้นคุณไม่ได้ฟังเพลงเต็มแต่คุณด่าเรามาอย่างเงี้ย เราก็ท้อแต่ใจแต่เราก็ไม่ถอยหรอกเราก็จะทำต่อไป แต่ว่าหญิงก็อยากให้แฟนๆเขา มองในมุมของงานของแต่ละคนถ้าเขาด่าเราแล้วเขา ฟังวันหลังเขาเข้าใจอยากให้เขาก็ให้เขาอยากให้เขาปรับความคิดบ้างอะไรเงี้ย แต่เราไม่สามารถที่จะไปกำหนดชีวิตหรือว่าความคิดของใครได้เพียงแต่หญิงก็อยากให้คนที่ ชอบเสียงเพลงได้ให้โอกาสได้ฟังได้เต้นกันค่ะแล้วก็ให้ครอบครัวได้ทำ challenge กัน
มีชอบก็มีไม่ชอบเป็นเรื่องธรรมดา แต่เชื่อว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ชอบและคอยติดตามผลงานของผู้หญิงคนนี้ หญิงลี ศรีจุมพลแน่นอนค่ะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย